สำหรับเพื่อนๆชาว EA นะครับที่กำลังหาวิธีการดาวน์โหลด EA Launcher หรือว่า EA App เนี่ยลงเครื่องของเราและติดตั้งให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์หรือตัวเข้าเว็บขึ้นมาก่อนและเข้าไปที่เว็บ อี เอ ดอท คอม นะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้แปะไว้ที่ใต้คลิป สามารถเลื่อนลงมาแล้วก็จิ้มเข้ามาได้เลย จากนั้นในหน้านี้นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ในส่วนของเมนูทางด้านบนนะครับ อันที่สอง Experience นะครับ ตรงนี้ และเลือกไปที่ EA App ครับผม อันแรกเลย เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่ม Download the EA App สีดำตรงนี้ครับผม และเลือกเป็น Windows นะครับ ตรงนี้ และกดที่ปุ่ม Save ได้เลย จากนั้นก็ไปในส่วนของที่เราดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเจอกับเจ้าตัว EA App Installer นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมาหนึ่งที จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดเขามีคำถาม yes หรือ no ให้เราตอบ yes ไปนะครับ และตรงนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ทาง EA กำลังติดตั้งตัวแอป Launcher ลงเครื่องของเรานั่นเอง และเมื่อเขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะ พร้อมกับบนหน้าจอของเราเนี่ยจะมีรูปโปรแกรมนะครับ ตัว EA ขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้ให้เพื่อนๆล็อกอิน ไอ ดี หรือบัญชี EA ของเราลงไปให้เรียบร้อยได้เลย และเมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะ เพื่อนๆสามารถกดไปที่คลังนะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ ข้างในนี้ก็คือเกมของเราทั้งหมดนะครับ ที่มีในบัญชีนี้นะ แล้วเราสามารถไปกดที่ปุ่มดาวน์โหลดที่เกมนั้นดาวน์โหลดลงมาติดตั้งใช้งานได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ